เปรี้ยวมากแม่ member คนที่ ห้า ของ BABYMONSTER นะคะ ก็คือรุกะนะ ก็วันนี้ วาย จี ก็ปล่อยเดบิวต์มาแบบว่าเปรี้ยวเยี่ยวราดมากทุกคน ก็หนูโตแล้วนะคะแม่ หนูจะแต่งตัวยังไงก็ได้นะ ยี่สิบ แล้วแม่ไม่ว่านะคะ น้องรุกะในวันนี้ก็มาในลุคของสาวแบบเปรี้ยวพร้อมฟาดจริงๆนะคะ ก็ถือไม้เบสบอลอย่างนี้นะ ก็คือสวยนะคะ ปกติรุกะเนี่ยเป็นคนที่ยิ้มน่ารักมากนะทุกคน มาในวันนี้นะคะก็มาในแนวแบบสวยเปรี้ยวฟาด ก็อยากดู teaser ที่ วาย จี จะปล่อยในวันที่ ยี่สิบเจ็ด นี้แล้วนะคะ ก็อดใจรอแทบไม่ไหวแล้วนะคะ ก็คือ member คนสุดท้ายที่จะปล่อยก็คือฮารามก็เป็นไปตามคาดนะคะ ก็จริงๆถึงน้องจะโตสุดแต่น้องก็แบ๊วสุดนะแอดชอบนะคะ เหมือนน้องอุ๋งอุ๋งเลยอะน่ารักทุกคน ก็เดี๋ยวรอดูนะคะลุคในวันที่จะปล่อย teaser debut เนี่ยจะเป็นยังไงนะ วันนี้ก็เอามาฝากกันแต่เพียงเท่านี้นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ